สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมา unbox อีกแล้วนะ ช่วงนี้ก็จะมีพัสดุมา unbox บ่อยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าพัสดุที่เราสั่งตุนไว้ช่วงสอบก็คืออยากจะบอกว่าเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ เราก็จะมาเริ่มที่กล่องใหญ่ที่สุดเลยนะ อันนี้จะเป็นกล่องสุ่มนะคะ ก็จะมาจากร้าน shopaomaom นะคะ ร้านนี้นะคะก็จะเป็นกล่องสุ่มนั่นเองค่ะทุกคน อันนี้ก็แม่ค้าส่งมาให้เรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะว่าจะมีอะไรในกล่องสุ่มบ้าง ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะทุกคนเวลาที่ได้รับของที่แบบว่ามีคนส่งมาให้แล้วยังเป็นกล่องสุ่มอีกเนาะนี่ ในกล่องสุ่มนะคะ ทุกคนก็จะมีของเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวเราจะมาดูทีละชิ้นเลยนะคะ ขอเริ่มที่กิฟต็อกก่อนนะคะ ก็จะเป็นลายหัวใจแบบนี้เลยทุกคน นี่ น่ารักมากๆเลย เวลาใช้ก็ดึงออกมาแบบนี้นะคะ แล้วด้านนี้ก็แปะไว้กับโทรศัพท์นะคะ สวยมาก แล้วก็อย่างที่สองนะคะ จะเป็นเทปนะทุกคน จะเป็นเทปที่เป็นสีม่วงเหมือนกันเลยนะ สังเกตเห็นได้ว่ากล่องนี้นะคะ เขาค่อนข้างที่จะคุมธีมสีม่วงเนาะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย จะเป็นเทปที่เป็นลายแบบนี้นะ อันนี้นะคะทุกคนเทปม้วนมันค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ ต่อมาเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะ ก็จะเป็นสติกเกอร์ลายน้องหมีแบบนี้เลย คือน่ารักปุ๊กปิ๊กมาก นี่อันนี้เขาจะเป็นสติกเกอร์แบบใสนะคะ คือ so cute มาก แล้วก็ชิ้นต่อมาเลยนะคะ อันนี้ก็ยังเป็นสติกเกอร์เหมือนเดิมทุกคน อันนี้จะเป็นลายพีชนะคะ สีชมพูแบบนี้เลย so cute มาก นี่ แล้วก็อย่างต่อมาทุกคน อันนี้จะเป็นชิ้นใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะทุกคนชิ้นนี้ก็จะเป็นชิ้นใหญ่เลยนะคะ อันนี้จะเป็นคอนโดปากกานะคะ เดี๋ยวเราจะลองใส่ปากกาให้ดูนะ เผื่อใครไม่เห็นภาพเนาะ นี่จะเป็นแบบนี้เลยทุกคน คือในกล่องมีด้วยคือคุ้มมากๆเลยอะ นี่น่ารักมาก ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด4ช่องนะคะ แล้วก็ชิ้นต่อมานะคะทุกคนก็จะเป็นกระดาษโน้ต ลายน่ารักมาก จะเป็นสีชมพูแล้วก็เป็นสีพาสเทลที่เราชอบนะคะ นี่เลยมีหลายแผ่นเลยนะคะ อันนี้จะเป็นโพสต์อิทนะคะทุกคนมันมีกาวมาด้วยนะ คือดีมากๆเลย นี่นะคะพอดึงออกมาแล้วก็สามารถที่จะเอาไปแปะแบบนี้ได้เลยเนาะ เพราะว่าเขามีกาวมาให้ในตัวเลยนะคะ สะดวกมาก แล้วก็ต่อมานะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นซองสุ่มอีกแล้ว เป็นซองสุ่มในกล่องสุ่มนะคะ ซองของเขาก็จะเป็นลายหมีแบบนี้เลย แล้วด้านในก็คือไม่รู้เลยว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ นี่มีหลายชิ้นเลยทุกคน นี่ก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคน น่าจะเป็นการ์ดอันเล็กๆนะคะ แล้วก็อันนี้เราเคยมีทุกคน แต่ว่าเป็นอีกลายหนึ่ง อันนี้มันจะเป็นแทททูนะคะ เอาไว้แปะ ตรงผิวหนังของเราเนาะ ที่ใช้น้ำแปะค่ะ นี่จะเป็นลายหัวใจแบบนี้คือน่ารักมาก ได้หลายชิ้นเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน แล้วก็จะมีสติกเกอร์อันเล็กๆมาอีก หมดหรือยัง อ๋อ อันนี้จะเป็นชิ้นใหญ่เลยทุกคน เขาเคยมีสีชมพูด้วย นี่จะเป็นสีฟ้า อุ๊ย ได้เพื่อนแล้วนะคะ น่ารักมาก จะเป็นอันนี้คัตเตอร์นะคะ ทุกคน จะเป็นคัตเตอร์ลายก้อนเมฆแบบนี้เลย เวลาใช้นะคะ คือตอนแรกเราใช้ผิดทุกคน เราคิดว่ามันจะเป็นแบบนี้แล้วคือต้องเอามือกดไว้ตลอด แต่จริงๆแล้ววิธีใช้ของมันก็คือให้กดไปจนสุดเลยนะคะ นี่มันก็จะอยู่แบบนี้ทุกคน คือเราแบบไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะ เราใช้แบบว่าแบบนี้มาตลอดเลยนะ นี่น่ารักมากทุกคน คือมันคุ้มมากอะ แล้วก็ จะมีสติกเกอร์อีกนะคะ นี่ จะเป็นสติกเกอร์ชิ้นเล็กๆแบบนี้เลย หมดแล้วนะคะทุกคนในกล่อง มีอันนี้มาเต็มเลยนะคะ มาต่อกันเลยนะคะทุกคน อันนี้เป็นร้านที่2นะคะ จะเป็นร้าน VO103 นะคะ หรือว่า B0103 ก็ไม่แน่ใจนะทุกคน IG เขาเป็นชื่อนี้เลยนะ จริงๆอ่ะร้านนี้เราสั่งพีไว้นานมาก คือยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ตั้งนานแล้วตั้งแต่แบบว่าเขาให้พีรอบแรกเลยนะคะ คือนานสุดในบรรดาเครื่องเขียนที่สั่งมาเลยก็ว่าได้นะทุกคน ไม่มีเวลาได้แกะเลยนะ วันนี้ก็มีโอกาสแล้วนี่ จะเป็นเทปแบบนี้เลยร้านนี้อ่ะทุกคนคือถูกมาก เดี๋ยวเราขออนุญาตแกะก่อนนะคะ นี่ทุกคนเราพีมาด้วยกันทั้งหมด 6 ม้วนนะคะ จริงๆอ่ะมันซื้อ1แถม1นะคะ ราคา 69 บาท แล้วก็ส่งฟรีด้วยทุกคนถูกมาก แล้วเขาก็มีของแถมมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูที่เทปกันก่อนเลย นี่ม้วนแรกนะคะ ก็จะเป็นลายนี้ ลายด้านในนะคะ ทุกคนจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ จะเป็นเหมือนแบบว่าดูหนังอยู่อะไรอย่างนี้นะ น่ารักมากแล้วก็ราคาไม่แพงเลยนะคะ ลายที่2จะเป็นลายแบบนี้เลย เหมือนลายเกมนะคะอันนี้ สวยมากทุกคน นี่เป็นมาริโอด้วยอ่ะอันเนี้ย แล้วก็ลายที่3นะคะ จะเป็นลายอาหารเช้า ขนมปังไข่ดาวแบบนี้ สำหรับใครนะคะที่อยากเห็นเราสวอตเทป เดี๋ยวเราจะมีคลิปออกมาแน่นอนเลยทุกคน เทปที่เราเคยรีวิวไปเดี๋ยวเราจะทำคลิปสวอตเทปให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวยังไงฝากทุกคนรอติดตามด้วยนะ อันนี้ม้วนที่4นะคะ จะเป็นลายสเปซนะคะ นี่อันนี้ก็จะอยู่ในอวกาศแบบนี้เลย แล้วก็ลายที่5นะคะทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคน อันนี้น่ารักมาก ชอบ จะเป็นลายคล้ายๆแบบว่าคาเฟ่อะ น่ารัก แล้วก็ลายสุดท้ายนะคะ จะเป็นลายนี้ จะเป็นลายทอย จะเป็นของเล่นแบบนี้เลย นี่ คือน่ารักมากๆเลยอะทุกคน อันนี้จะเป็นของแถมนะคะ ทุกคน จะเป็นเข็มกลัดนะคะ แล้วก็จะเป็นพวงกุญแจนะคะ เป็นตัว M แบบนี้ ซึ่งมันตรงกับชื่อเรามากเลย ชื่อเราชื่อจริงนะคะ จะขึ้นต้นด้วยตัว M นะคะ แล้วก็ต่อมานะทุกคนมันจะเป็นสติกเกอร์นะ ซื้อเทป 2 ม้วนเขาก็จะแถมสติกเกอร์มาให้1ชิ้นนะ คือตอนแรกอะเราคิดว่าเนื้อมันจะเป็นแบบกระดาษธรรมดานะ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแบบว่าหยาบๆอย่างเงี้ยทุกคน คือเนื้อสติกเกอร์ของเขาอะดีมาก คือดีเกินคาดนะคะอันนี้ แล้วก็น่ารักด้วยนะ มันจะเป็นแบบว่าหยาบๆอะทุกคนเราบอกไม่ถูกอะ แต่ว่ามันจะไม่ใช่กระดาษบางๆแน่นอน นี่ คือน่ารักมากทุกคน แล้วก็ลายสุดท้ายนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ร้านต่อมานะคะ ทุกคนจะเป็นร้าน Oh I Love You นะคะ อันนี้เราก็ซื้อมาตอนที่เขาลดราคาอยู่นะคะ นี่เขาก็จะแปะสติกเกอร์มาแบบนี้เลย แต่เราแกะมาด้านนี้แล้วนะคะ ก็มีหลายชิ้นเลยทุกคน แล้วก็มีบางชิ้นที่ไม่ได้ลดราคาด้วยนะคะ แต่ว่ามันเสียค่าส่งเราก็เลย สั่งมาทีเดียวเลย อย่างแรกนะคะ ทุกคนก็จะเป็นเข็มกลัดนะคะ อันนี้เขาลดราคาอยู่เราก็เลยได้มานะคะ นี่เป็นสีชมพูแบบนี้เลย น่ารักมาก คือเราชอบสีชมพูด้วยนะทุกคน จะเป็นแบบนี้ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ชิ้นที่2นะคะ ทุกคนมันจะเป็นสติกเกอร์ลายคริสต์มาสนะคะ ก็จะเป็นลายประมาณนี้เลยนะทุกคน คือมันหมดช่วงเทศกาลแล้วนะคะ เขาก็เลยเอามาลดราคา แล้วก็ซื้อเก็บไว้นะคะ เผื่อตอนช่วงคริสต์มาสเนาะ จะได้เอามาตกแต่งสมุดไดอารี่ของเรา แล้วก็อีกอันนึง อันนี้จะเป็นกระดาษโน้ตนะคะ ทุกคน อันนี้เขาไม่ได้ลดราคานะ แต่ว่าเราอยากได้ก็เลย ซื้อมาด้วย นี่ น้องจะเป็นแบบนี้เลยทุกคน คือลายเยอะมาก น่ารักมาก มันจะเป็นคล้ายๆ checklist นะคะทุกคน กระดาษก็ค่อนข้างที่จะหนาเลยนะ อันนี้ก็ไม่มีแผ่นรองหลังมานะคะ 1ก้อนนี้น่าจะประมาณ50แผ่นนะ น่ารักมากทุกคน อันนี้ราคา 55 บาทนะคะ แต่ว่าขนาดน่าจะประมาณ 8x8 นะ ถ้าเราจำไม่ผิดอะ แต่ลายคือแบบโซคิวสุดอะทุกคนชอบมากอันเนี้ย น่ารักมาก แต่ว่าตรงช่องที่เขียนก็อาจจะน้อยหน่อยนะคะ แต่ว่าเพื่อความน่ารักเนาะ เราก็ต้องมีไว้ก่อน อย่างต่อมานะคะทุกคน อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ของเขานะคะ เราก็ซื้อมาตอนที่ลดราคาเหมือนกัน แต่เขาน่าจะไม่ลดแล้วนะ อันนี้น่าจะเป็นของแถมนะคะ จะเป็นสติกเกอร์ลายเสื้อกั๊ก แล้วก็อันนี้เขียนว่าคิ้ว แล้วก็เป็นการ์ดขอบคุณนะคะ นี่เลยทุกคน อันนี้คือน่ารักมาก จะเป็นแบบนี้ เราเรียกไม่ถูกอะว่ามันแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ นี่ น่ารักมาก ชอบทุกคน แล้วก็อีกลายหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นลายแบบนี้ มันจะเป็นลายเล็กๆตะมุตะมิแบบนี้เลยนะคะ นี่เมื่อเทียบกับนิ้วเรานะ สวยงาม น่ารักนี่ หมดแล้วนะคะสำหรับร้าน Oh I Love You ทุกคนอย่างต่อมานะคะ เราขอเปลี่ยนเป็นแบบซองแทนนะคะ เพราะว่าแบบกล่องของมันเยอะนะ กลัวคลิปมันจะยาวเกินไปนะคะ ร้านนี้นะคะก็จะเป็นร้าน Purple Poppy นะคะ ทุกคนเขาลดราคาเทปนะคะ เราก็เลยได้มานะ นี่ ซื้อเทปมา2ม้วนนะคะ แล้วก็ มีสติกเกอร์นะคะ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์แถมนะทุกคน คือร้านไหนที่ลดราคานี่ฉันก็ต้องได้ทุกร้านจริงๆทุกคน คือไวมาก นี่น่ารักมากเลยนะคะ สีแบบว่าเป็นสีพาสเทลเนาะ แล้วก็เทปนะคะทุกคน อันนี้อยากจะบอกว่า ลดราคานะคะ เหลือม้วนละ 50 บาทนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่จะเป็นแบบนี้เลย น่ารักมากทุกคน สีก็เป็นสีพาสเทลแบบที่เราชอบเลยนะคะ แล้วก็ลดราคาด้วย ก็เลยซื้อมาไว้ก่อนนะ ช่วงสอบ แล้วก็ได้มาถ่ายตอนที่สอบเสร็จนะคะ นี่มี2ด้านเลยนะคะ หน้าเทป แล้วก็ม้วนที่2ก็จะเป็นสีพาสเทลเหมือนกันเลยนะคะทุกคน น่ารักมากๆ แล้วก็ซื้อตอนลดราคาคือคุ้มสุดทุกคน แล้วก็ได้แถมสติกเกอร์อีกต่างหาก นี่เลยค่ะทุกคน คลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสินค้าทั้งหมดของวันนี้เลยนะคะ ที่เราได้เอามา unbox ให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบร้านไหนก็ลองเข้าไปดูนะคะ ส่วนลิงก์ร้านเราจะแปะไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมเนาะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ ทุกคนถ้าชอบก็ติดตามให้ด้วยนะ บ๊ายบาย